สวัสดีค่ะ
นี่นางงาม
อุ๊ยเข้ามาแล้ว10 คน
เออดีมาก
เดี๋ยวรอ12 คนนะพี่เนาะ
อืม
พี่จ๋าพี่จ๋า
มารยาหญิงเว้ย
พี่จ๋า ช่วงเนี้ยเทศกาลเนอะพี่เนาะ หนูนะ หนูไม่เรียกว่าหนูเดี๋ยวมันจะอ้อนไปต่ายละกัน
อืม
พี่จ๋า นี่หนูมีราคาพิเศษมาให้นะ
ขายเลยคะเดี๋ยวก่อนขายอะไรเหรอคะน้องต่ายอุ้ย
เดี๋ยวจะ อุ๊ย
ตกใจ
อุ๊ย ของมันแรง
ก็ดีนะมุกเนี้ย
ใช่ หอมมาก
อืม
อ่ะ นิดนึงนิดนึง
นี่
หอมไหมจ๊ะ
เออ เออ
อ่อนใช่ไหม อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
เออ
พี่อะไรนะ พี่ดาว แหม มาชมว่าหนูอ้อน ก็อ้อนนะคะ
เออ
อ่ะ
ออนอุ้ม
พี่จะ อ้อนอุ้ม
เออ
พี่จ๋า ช่วงเทศกาลใช่ไหมจ๊ะ เราอะ ใช้ธูปเทียนอะมันไม่รักโลก วันนี้หนูมีโปรโมชั่นดีๆให้พี่รู้ด้วยนะ น้ำปรุง พี่รู้จักน้ำปรุงกันไหมจ๊ะ น้ำปรุงคืออะไรเอ่ย ที่หนูจะมาอธิบายให้ฟัง น้ำปรุงเขียวๆแบบนี้นะจ๊ะ เป็นน้ำปรุงใบเตย น้ำปรุงใบเตยนะจ๊ะ มีความเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญ ช่วยรักโลกร้อน น้ำปรุงนะจ๊ะ ก็จะเป็นกลิ่นหอมๆ มีกำยาน มีดอกไม้ มีพิมเสนและมีแอลกอฮอล์
เอ๋
เข้ามาเป็นส่วนประกอบ อ่ะ มีใครรู้จักน้ำปรุงไหมจ๊ะ ถ้ามีคนบอก5คนเดี๋ยวหนูแถม นี่เลยจ้ะ ขวดเล็ก เร็ว 1 2 3พี่ตั้มและ1พี่ปู 2 พี่สุน 3
อยากได้อยากได้ ได้แม่ค้า
แล้วอีก2อีก2มีใครเร็วเร็ว
คือประมาณนี้นะ ถ้ามันเป็นในเพจหรือในเฟซเนี่ย บอกว่าถ้าอยากได้กดหนึ่ง
โอเค
แบบนี้นะ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราได้ยินเขาเลย
โอเค
ถ้าอยากได้กดหนึ่ง
ใครอยากได้กดหนึ่ง หนูให้ 50เลยจ้ะพี่จ๋า
กี่คน กี่คนเออ
อ่ะ ในนั้น อุ๊ย
รัวๆกดหนึ่งรัวๆหนึ่งแล้วโอเคแม่ค้าแม่ค้าถามอะไรนิดนึงนิดนึง
อุ๊ย เห็นพี่สุน1แล้ว อ่ะ 2 พี่ปู จ๋า
กดลงใส่ต้มยำมาม่าต้มยำกุ้งได้ไหม
ได้ ถ้าพี่อยากแซ่บ ได้
ทวนนิดนึงว่าใส่มาม่าต้มยำกุ้งอย่างที่พี่สุนบอกไม่ได้นะคะ อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะอย่าลืมว่าเราต้องไม่ได้ยิน
อ๋อ ใช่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 
เออ เราต้องเอาใหม่
เอาใหม่นะ
พี่สุนถามใหม่สิ
พี่สุนถามไหม พี่สุนว่าไงนะคะ
เออ
อยากให้มันแซ่บ
อ๋อ ถ้าพี่
มีมาม่าต้มยำกุ้งโยนเข้าไปได้ไหม
อยากใส่ในต้มยำกุ้ง แล้วแต่พี่เลยค่ะ
รักโลกอะจ้ะ
อยากใส่ถ้ามันอร่อยก็เอาเลยจ้ะพี่จ๋า
สมมติว่าเรา
เออคุยกับเขาแบบนี้ใช่ไหมโอเค
ถูกต้องไม่ได้เราได้ยิน
อ่ะ หนูเล่นมามากพอแล้ว หนูอยากจะบอกว่า ตอนเนี้ยหนูมีโปรโมชั่น100กล่อง100ชุด350หนูไม่ขาย ถ้ามีใครสั่งวันนี้ เวลานี้ แล้วก็ภายในเที่ยงคืนนี้หนูให้พิเศษไปเลย100เดียว100เดียวไม่พอนะจ๊ะพี่จ๋า
โอ้โห
แถม นี
อีกแล้ว
่ แถมนี่ น้ำหอมกลิ่นกุหลาบ
อืม
น้ำหอมกลิ่นมะลิ เป็น essential oil นะคะ essential oil ธรรมชาติล้วน ปลอดภัย ใครนะคะสนใจนะจ๊ะ ตามลิงก์เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
แล้วจะเขียนว่ายังไงคะถ้าจะ F อ่ะ
อ๋อ หนูลืมบอก
เออ
ขวดใหญ่
น่ะอธิบายนิดนึงว่าเมื่อกี้ถามว่าจะเขียนว่ายังไงเพราะเราไม่ได้ใส่รหัส
จ้า โอเค
อ่า
พี่จ๋าง่ายๆเลยนะจ๊ะ สั่งชุดนี้เขียนไปเลย P001
อืม
แล้วก็ พี่สั่งแค่นั้นละจ้ะเพราะหนูพิเศษให้แค่100ท่านเท่านั้น ดังนั้นพี่สั่งเลยหนูให้แค่ P001 ราคา100 บาทภาย100ท่านแรกภายในวันนี้ เมื่อมีการ confirm เรียบร้อยพรุ่งนี้ส่งของเลยจ้ะพี่จ๋า
อืม
แม่ค้าก็มีคนดูอยู่แค่5 คนจะได้100 คนได้ไงได้ไง
อ๋อหนูลืมบอกไปจ้ะพี่จ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะจ๊ะแล้ว
เอามาไหม
inbox มาได้เลยหนูมีราคาพิเศษ
เอาไข่มาทำไมคะ
อ๋อเดี๋ยว
ไข่คืออะไรคะ
นี่
ลูกเล่น
นี่ค่ะ
ลืมว่าจะแลกไข่ใคร
คุณอย่าเสียงดัง
ไข่คืออะไรอ่ะ
ใคร
เออไข่คืออะไร
นึกว่าใครพูดดีเดี๋ยวแถมไข่ใหญ่
ลืมมุก อ๋อลืมมุกตัวเอง ลืมมุกตัวเอง
ลืมไปว่ายังสนอยากให้โชว์ไข่ใหญ่
โอ้โหเล่นมุกแรงแล้วไข่ใหญ่เลย
มันจะบุกเลย
อุ้ยกลายเป็นไข่แตกละ
จะโดนดูดไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยจะต้องปอกไข่
เออไม่โดน ไม่โดน
ไม่โดนเหรออาจารย์ไข่
ไม่โดนเพราะว่าเอาขึ้นมาตรง
ใช่ ใช่ใครไม่เก่งปอกไข่เดี๋ยวหนูปอกให้ว่า
ๆไม่ได้ล่อแหลม ไม่ได้พูดแบบลอยๆขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ อ่ะ
แม่ค้าผมอยู่บางแสนน่ะไข่เค็มทำไงอ่ะ
ก็น่ากลัว เออ
อุ๊ยอย่างนี้ก็ต้องล้างเยอะๆ
อันนี้อาจจะโดน อันนี้อาจจะโดน
อ๋อไข่เค็มพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่ไปถามชัยยาไข่เค็มชัยยา
วิดีโอท่านได้สิ้นสุดแล้ว
ดูดบวกหายไปเลย
เอ AI ลำเอียงว่ะ AI ลำเอียงว่ะ
อ่ะ
อ่ะ ไป
ใครสั่งซื้อนะจ๊ะ มีเลขบัญชีอยู่ตรงใต้ข้างล่าง
เออ
แล้วเราจะส่งสินค้าภายในพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ครบละ
ที่ติดตามและเจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะสุดยอดแถมจริงมันเนี่ยทำไมไม่บอกแต่แรก
ไม่มีขาย
จะได้สั่งแต่แรก
แถมไข่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวบอกนิดนึง เมื่อกี้นะคะเป็นการไลฟ์จากน้องต่ายเขาขายน้ำหอมแต่เขามุกเยอะ มุกเยอะด้วยแล้วก็ได้รายละเอียดครบถ้วนมีการเล่นกับ คนดูนะคะแต่บางทีอาจจะลืมไปนิดนึงว่าตอนไลฟ์ในเฟซและเพจเนี่ยเราจะไม่ได้ยินนะเราจะเห็นแค่เขียนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเดิมก็คือให้ทวนนิดนึง นะไม่ใช่ว่าพูดลอยๆขึ้นมา
ก็ไม่รู้ว่าเรา
คนอื่นเขาไม่รู้คนอื่นอะแล้วเขาจะปัดเราทิ้งเพราะเราเหมือนกับว่าเราคุยกับคนรู้จัก
ไม่สนใจเขา
จนคนอื่น ไม่สนใจเขาอันนี้คือเทคนิคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไลฟ์สดเนี่ยถามว่าต้องระวังอะไรไหมก็ต้องระวังนะ
ตื่นเต้นเนอะ
นะห้ามล่อแหลมห้ามอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นจะถูกดูดแบบเมื่อกี้นี้ดูดจริงๆนะ แล้วเราก็จะคิดว่าเฮ้ยเน็ตเรามีปัญหาซึ่งจริงไม่ใช่ AI มันดูด นะคะให้ระวังแล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องโค้ดอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่มีลูกค้าจะได้ไม่สับสนจะได้ไม่ต้องเขียนมาถามว่าตอนจะสั่งให้เขียนว่าอะไร สมมุติอย่างน้ำหอมเนี่ยก็บอกไปเลยว่าเขียนว่าน้ำหอมเลย กลิ่นกุหลาบตรงๆก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันคีย์เก่งอยู่แล้วไง ไม่จำเป็นต้องตั้งรหัสทุกสินค้า นะคะนี่คือทริคเล็กๆซึ่งอย่าลืม แล้ว TikTok อย่าเอาไปปนกันแต่ละแพลตฟอร์มไม่เหมือนกัน ถ้าผิดแพลตฟอร์มก็ดูดเหมือนกันไม่ใช่ไม่ดูดสมมุติอย่างเมื่อกี้พี่ปูอ่ะพี่ปูพูดว่า โยนเหรียญ ซึ่งมันใน Facebook กับเพจไม่มีแต่มันเขาคนอื่นฟังเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็น TikTok TikTok จะดูด หรือว่าจะคัดไปเลย หรือจะเตือนแต่ TikTok เขาดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่คัดแต่เขาจะเตือน นะโอเคนะเข้าใจนะค่ะคนต่อไปค่ะ